พูดถึงเรื่องของการค้นคว้าการเรียนรู้การวิจัยนะครับแน่นอนต้องได้มาจากการอ่าน คราวนี้ก็มีเรื่องของงานวิจัยดีๆที่เกิดขึ้นที่คณะเกษตรศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัย Naresuan ประสบความสำเร็จในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อและจำแนกเพศอินทผลัมของไทยนะครับซึ่งตรงนี้เป็นประโยชน์ที่ดีต่อภาพรวมการเกษตรนะครับช่วยชาวบ้านช่วยเกษตรกรในการลดต้นทุนลดเวลาในการเพาะปลูกนั่นเองนะครับสำหรับงานวิจัยดีๆนี้ที่สามารถนำไปต่อยอดได้ในภาคการเกษตรโดยเฉพาะการปลูกอินทผลัมนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์พีรศักดิ์ฉายประสาทผู้อำนวยการสถานวิจัยเพื่อความเป็นเลิศทางวิชาการด้านเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวคณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัย Naresuan จังหวัดพิษณุโลกนะครับบอกว่าทุกวันนี้อินทผลัมนะครับกำลังเป็นที่นิยมในท้องตลาดเพราะว่าเป็นผลไม้นะครับที่มีรสชาติหอมหวานฉ่ำนะครับรับประทานได้ทั้งผลสดแล้วก็อบแห้งผลสุกมักจะนิยมไปตากแห้งแล้วก็เก็บไว้ทานได้หลายปีนะครับแต่ว่าอินทผลัมนะครับหลายๆคนไม่ทราบว่าจะมีลักษณะการแบ่งเพศคล้ายกับมนุษย์คือมีทั้งเพศผู้และเพศเมียเพศเมียจะทำหน้าที่ผลิตลูกหรือว่าผลิตผลนั่นเองนะครับแต่ว่าเพศผู้จะเป็นจุดที่ให้ละอองเกสรเพียงอย่างเดียวไม่สามารถจะติดลูกได้เพราะฉะนั้นอินทผลัมนะครับจะไปปลูกเนี่ยต้องแยกให้ออกว่าอันไหนเป็นเพศผู้อันไหนเป็นเพศเมียซึ่งจะต้องใช้เวลานานประมาณ 3-5 ปีกว่าที่จะรู้เพศได้ว่าเพศไหนเป็นเพศไหนกันแน่นะครับดังนั้นแน่นอนที่สุดการใช้ระยะเวลาในการปลูกและก็ต้นทุนค่าใช้จ่ายในการปลูกกว่าที่จะสามารถบริหารจัดการและจำแนกเพศได้นะครับของอินทผลัมทำให้เสียเวลาไปพอสมควรทางคณะวิจัยก็เลยศึกษาค้นคว้าวิธีการแยกเพศที่ง่ายมากขึ้นจะช่วยลดต้นทุนและระยะเวลาของเกษตรกรได้และปรากฏว่าก็ประสบความสำเร็จหลังจากค้นคว้าวิจัยมานานกว่า 3 ปี สามารถแยกเพศของอินทผลัมประสบความสำเร็จโดยใช้วิธีการตรวจสอบ DNA ซึ่งในการเก็บตัวอย่างนะครับก็จะมีการนำอินทผลัมโดยเฉพาะที่ใบนะฮะนำไปทดสอบด้วยการบดนะฮะแล้วก็ไปตรวจสอบ DNA ในห้องปฏิบัติการผ่านเครื่องมือตรวจสอบ DNA คล้ายกับมนุษย์จนกระทั่งเราก็จะรู้ได้เลยนะครับว่าต้นไหนนะฮะเป็นเพศผู้ต้นไหนเป็นเพศเมียเพราะว่ามันจะปรากฏว่าถ้าเป็นเพศผู้นะฮะจะมีแถบ DNA ขึ้น2แถบถ้าเป็นเพศเมียจะมี DNA แค่แถบเดียวดังนั้นนี่ไม่จำเป็นจะต้องรอประมาณ 3-5 ปีถึงจะทราบนะฮะระยะเวลาปลูกขึ้นมาไม่เท่าไหร่ก็สามารถรู้ได้เลยนะฮะตรงนี้จะเป็นผลดีกับเกษตรกรช่วยลดต้นทุนและลดระยะเวลาในการปลูกครับ